ครับผมวิธีเซตกล่องเหรียญนะครับผมรุ่นที่สามารถรับเหรียญห้ากับเหรียญสิบนะครับผมกล่องรุ่นนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ปัดสวิตช์ไปทาง on นะครับผม ปุ๊บ มาดูหน้าเครื่องนะครับ กดโหมดไปโหมดที่เจ็ดนะครับ ว่าเป็นสิบหรือห้านะครับ ถ้าเราสามารถรับเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ ปรับให้เหลือห้านะครับผม อ่า แล้วก็ กดโหมดต่อไปอีกสี่ครั้งนะครับ ปรับไปสิบเป็นสิบบาท ให้มันนับทีละห้านะครับผม อ่าจากนั้นก็ปัดสวิตช์คืนมาทาง off นะครับ ครับผม จากนั้นวิธีเซตเหรียญนะครับผมจะมีปุ่มดำๆนะครับผมข้างล่างนี้นะครับผม กดครั้งแรกนะครับผมจะขึ้นสีไฟสีเขียวนะครับผมไฟจะกระพริบนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะขึ้นไฟสีแดงนะครับผมกระพริบนะครับ ครั้งแรกหยอดเหรียญห้าก่อนนะครับผมยี่สิบเหรียญนะครับ อ่าจากนั้นหยอดไปยี่สิบเหรียญแล้วครับผมไฟจะกระพริบนะครับผม อ่าสามารถเหรียญห้าเราเซตสำเร็จแล้วครับผมให้กดปุ่มดำอีกทีนึงนะครับ อ่าแล้วไฟจะโชว์ให้เราหยอดเหรียญสิบครับผมยี่สิบเหรียญนะครับผม อ่าพอหยอดยี่สิบเหรียญเสร็จแล้วเครื่องก็จะเซ็นเซอร์กระพริบ ถือว่าเสร็จแล้วครับผม แล้วเราสามารถหยอดดูได้เลยนะครับ ว่าหน้าจอสามารถรับเหรียญสิบไหมนะครับผมเหรียญห้าสามารถรับได้ไหมนะครับ ครับผม